อยู่หน้าโบสถ์แล้ว
ว่าไอ้กรุ๊ปใหญ่คนที่ไม่ได้อุ้มไปหน้าโบสถ์ดิ
ตอนนี้สนามบินโล่งสนามบินโล่งมาก
พี่คอมเคสพิเศษไปเหลือ5 ทีนะ
ได้ตัวหลุดมา
5 ทีเหลือ5 ที
สวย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 
ขอบสี่ของเราหรือ
ๆไม่ตอนนี้เหลือกี่นาทีใกล้เอ๋อ
5 ที5 ทีครับ5 ทีครับลุง
อยู่ร้านไม่ตอนนี้มึงอย่าไปกลัวเลยมึงอย่าไปกลัวเลย
แป๊บเมื่อกี้มันผ่านเข้าโรงพยาบาลไปแล้วมันผ่านเข้าโรงพยาบาลไปแล้วฟังดิ
ตำรวจไปร้านหรูเยอะ
ดึงตำรวจให้เยอะนะพี่ผมบอกก่อนเลย
มีค่าผ่านทางไหมครับ อันนี้มันคือเหิน TikTok ผมมาคือเจ้าที่ เฮ้ยเอาดี ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียกูไปด้วยเลยจัด เฮีย คุยแล้วมันขึ้นยากกูเนี่ยไอ้เฮีย เฮ้ยกว่าจะขึ้นได้มันขึ้นยากนะไอ้สัตว์ รู้ไหมเนี่ย เฮียแต่ของซ่อมอีกเจริญ
นะหลังโฮมโปร
เราอยู่ร้านเกมเหมือนกัน
ใจเย็นๆกันตอนนี้
เรามาร้านเกมนี้
ตอนนี้เราเกมกันเยอะปะ
เขาบังจริงกู
มีที่ผมสมหนึ่งครับตั้งแต่แรกครับ
นึกว่าพวกมัน
พี่โชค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 
ได้เลย
สี่นาที
มันอยู่ใต้โรงพยาบาล
อะไรนะ
พี่โชคมาครบเคสผมมาดีเหลือประมาณ4 นาที
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหน
รถลบด้วยนะระวัง
ร้านเกมใครโดนไล่อ่ะร้านเกม
โรงพยาบาล
พี่เวท
อยู่ไหนนะคอม
พี่ดึงตำรวจอยู่
ตำรวจชนดาวินตำรวจชนไปเลยไปเลยน้องพี่บัง
พี่ฟังคนอุ้มก่อนพี่ฟังไอ้ดาวินก่อนไอ้ดาวินฟังไอ้ดาวินก่อน
กูคมมันอยู่กูคมมันอยู่
ใหม่อ่ะมึงอ่ะ
มาครบเคสมาเลย
ดาวินนะดาวิน
เคสที่คอมเคสเก่าแต่พี่เหลือ4 นาทีนะ
เคสดาวินเคสเก่าหรือเคสใหม่
เริ่มเออแล้ว
เก่าแล้วเก่าเลยเก่าเลยเก่าเลย
แล้วมึงอย่ารอดิ
ไอ้ดาวินมึงหนีไปเลยตำรวจห่างเยอะห่างเยอะ
ได้ได้ได้
ร้านหรูนะตำรวจร้านหรู
เซิร์ฟหนีไปเซิร์ฟ
ใต้โรงพยาบาลไอ้เธออุโมงค์ใต้โรงพยาบาลพวกมันอยู่
ไม่ได้ตาม
สี่
พี่อยู่รอได้พี่อยู่
มันอยู่จกปูนเยอะมันอยู่จกปูนเยอะ
ยาวไปทางกลาดกลางไทยคานั่งสี่
กลุ่มใหญ่เราอยู่ในเมืองไหมไอ้จุกบอกอยู่ตกปูน
ไอ้นั่งสี่นะ
พวกมันอยู่จกปูนนะสี่คันนะ
พี่อยู่แถวไหนอ่ะ
พวกมันเหรอพวกมันเหรอพี่โจก มึงมาที่ตึกปูนดิมาตึกปูนดิมาเอามาดิ
ไอ้เชี่ยแบบเสียงดังมากเลยนะ
พี่ตรงไหน
นูเนียนูเนียนูเนียตีปูนหมดเลย
กลางใช่ละกลางมาละกลางนี่ละกลางละกลางมา
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
ได้ไฟละกลางได้ไฟมาดิมาดิมาดิมาให้หมดเลยมาให้หมดเลยละกลางได้ไฟมา
พวกมึงมารวมเลยมันเยอะแล้ว
กูไอ้เธอมึงจะรีบทำไมเพื่อนอีก5 ทีแล้วเนี่ยมึงก็รอเพื่อนแล้วมึงก็ค่อยไปก็ได้
อยู่ข้างหลังหลังโฮมโปรมาช่วยหน่อย
เยอะมากนะ
หลังโฮมโปรมา
ใช่หลัง
พี่เซิร์ฟได้พี่ได้มา
หลังอยู่ข้างหลัง
พี่โชค
ตามไป
บอกตำรวจในเมืองเยอะไว้สัตว์ข้างนอกแม่งเยอะไป
รอ ก็ได้รอมันเอ๋อหมด
เออรอเอ๋อหมดค่อยเล่น
เราเออหมดก็ได้โอเคโอเค
อย่ารีบอย่ารีบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมดึงฮอให้ผมดึงฮอให้
สวยสวยดาวินสวยสวยเนาะ
อยู่ตรงไหน
ผมอยู่กระลากลางนะผมอยู่กระลากลางนะอยู่กระลาก
ยังอีกชิว
คบเพื่อนในเมืองก่อนก็ได้
ไหนพี่
เพื่อนในเมืองก่อน
เพื่อนในเมืองก่อนเดี๋ยวกูล่อให้อันเนี้ยเกมเนี้ย
อยู่ไหน
ในเมือง
แล้ว
โฮมโปรมาช่วยตะยูหน่อยหลังโฮมโปรมาแล้ว
กำลังไปกำลังไปพี่
ก็เออแล้วไปช่วยยูดิ
ตอนนี้พี่อยู่
โดนปกติเส้นลองรถกับพอสคันหนึ่งเนอะกับฮอ
อยู่
แต่ผมยังยืน
เฮ้ยเราเพื่อนอุ้มให้มึงให้หมดกันนะเพื่อนโอเคไหม
ปกติไหน
ค่อยเอา
ปกติอยู่โบสถ์พี่พี่ตี
เนี่ยกูอยู่โบสถ์เนี่ยกูอยู่โบสถ์เนี่ย
เดี๋ยวรอเลยพี่
เนี่ยกูไปก่อนแต่ยูจุกแถวนั้นอย่าไปไกลจุกไป
เดี๋ยวผมดึงไว้ให้ผมยิงให้ไม่ต้องกลัวใครเอ๋อแล้ว
ไม่มึงแค่เอ๋อไม่หรอมึงแค่เอ๋อไม่หรอ
ใช่พี่ได้ใกล้เอ๋อแล้ว
หน้าคุกแล้ว
ตึกปูนี่พี่อยู่ปะ
จะดึงอะไรมันอยู่ไหนน้องชายบอก
อยู่หลังตึกแดงหลังตึกแดง
โอเค
กำลังตรงไปแล้วที่ตี
กาลาดพวกมัน
ทิ้งมันเลยตัดทิ้งมันเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยกูถามอีกรอบนึงไอ้กูถามอีกรอบนึงไอ้ที่เปิดฮาคีเนี่ยเฮ้ยมึงแป๊บนึงนี้มึงเงียบก่อนดิ
อยู่ทำเหี้ยอะไรตรงตึกแดง
เฮ้ยมึงเงียบก่อนดิไอ้เหี้ย
ผมมาอยู่
กูถามว่าเนี่ยใครกดฮาคีไปตอนที่ไฟอ่ะพวกมันป้าหรือว่าพวกเรา
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
งั้นแสดงว่าไม่ใช่นะ
ตำรวจไล่เด้อน้ำมันจะหมด
ดับแล้วนะดับแล้วดับแล้วยังอยู่ยังอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
รอช้อนอยู่รอ
ที่ไหนดาวิน
พี่อยู่ไหนพี่
หลังตึกแดงหลังตึกแดง
ผมกำลัง
ตรงไปหลังตึกแดง
เนี่ยกูอยู่หลังตึกแดงเนี่ย
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กินยากินยา
โอ้ย
พี่อยู่เป็ดอยู่ไหนพี่
หายแล้วไอ้สัตว์
ไออยู่
พี่สมพี่อยู่ไหนพี่
แดงพวกเราอุ้มอยู่ไหนเพื่อนมันเยอะนะมันเยอะนะ
แล้วยาง
ยามันเติมยามันเติม
ไหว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 ใจ
มันยิงยางเราแตกยางนึง
ดิเพื่อนอุ้มอยู่อ่ะตึกแดงอ่ะมาช่วยดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยตึกแดงตึกแดงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สองยางแล้วสองยางหลังแล้วนะ
2 นาที2 นาทีแล้วสองหลัง
กูเสียท้อง
โดนเยอะนะเพื่อนโดนเยอะนะ
มันจะมาโถมมันจะมาโถมเคสนี้นะ
ถ้าไม่ฟังฟังถ้าโถมอ่ะเดี๋ยวกูไปเปิดฮาคิให้ได้แล้วมึงก็ล่อมันเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ได้ลุงไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันแล้วลุงดับแล้ว
ดับแล้วนะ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 
ขึ้นมาขึ้นมากันพี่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 ตัวลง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 
รวม
ไปเร็ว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 เอาตัวตกมาตัวตกมา
นาทีเดียวพี่คอมนาทีเดียวอยู่
สวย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 ตกไปตกไป
เคสผมเออแล้วนะเดี๋ยวผมตามไปช่วยนะพี่เคสผมเออ
ได้ศพป่ะพี่ได้ศพป่ะ
มันรอดแล้ว
ตัวนี้ออกมาตัวนี้ออกมาตัวออกมาตัวออกมาตัวออกมา
เออแล้วเออแล้ว
สวย
สวยสวยเคสผมก็เออแล้วนะเคสผมก็เออแล้วนะ
สวย
สวยสวยได้
พี่คอม
สวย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 พี่เออก่อนเออก่อนสวย
ไอ้ปืนเราก็โดนไม่หรอปืนเราโดนมัน
พี่คนละปืนคนละปืน
ไม่ต่อไปเคสพี่คอมพี่คอมอยู่ไหนพี่คอมอยู่ไหน
พี่อยู่ร้านหน้ากากร้านหน้ากาก
ข้ามมือพี่
เคสพี่คอมเหลือ
ตอนนี้เหลือใครเหลือใครเหลือกูนะ
ไปดาวินเออข้ามือสวยจัดสวยจัด
เคสพี่คอมไม่เหลือไม่ถึง1 นาที
กูเพิ่งอุ้ม
คอม
เคสกูนานแล้วเดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อตำรวจให้
แดงอ่ะ
ของมึงนานไหมเซิร์ก
ปั๊มรวม
นาทีเดียวนาทีเดียว
โอเคโอเค
ตรงไหนครับเจอตรงไหน
ไม่ตอนนี้นัดไฟเลยมึงนัดไฟเลยพวกมันอยู่ตรงนี้นะพวกมันอยู่ตรงตึกเขียวนะ ตึกเขียวนะ ตึกเขียวนะ
โดนไล่อยู่ปะเวทพวกมันปะที่ไล่เวทอ่ะ
โอ้สาราแดงมันร้อยพี่สาราแดงโคตรเยอะ
สวยสวยสวย
เวลาขาวพวกมันปะ
อย่ามาอย่ามาตึกแดงอย่ามาตึกแดงกลางกลาง
แดงสาราแดงสาราจีเลยเต็มเลย
ห้ามมาห้ามมา
โชว์ข้างหลังโชว์
เล่นที่อื่น
ปั๊มรวมเนี่ย
ไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
คอมอยู่ไหนคอมอยู่ไหน
ตรงไหนโพรวมปั๊มโพรวมพี่ไม่เกิน2 นาทีเออไอ้เคสโอชา
ตึกแดงหลังตึกแดงตึก24ห้ามมา
เฮ้ยใครก็ได้มารับกระดาษกลางหน่อยพี่
พอกูอยู่ปั๊มกระดาษกลางหน่อย
เจพูดดิเอเจมึงอุ้มอยู่ไม่ใช่
เออแล้วเออแล้วเออแล้ว
สวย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 
สวยสวยสวย
สวย
ต่อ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 นัดไฟกันเลย นัดไฟกันเลยของกูไม่ต้องสน
มัน
เขาไม่นัดแล้วเขาไม่นัดแล้วลุง
ไม่มึงล่ามันต่อดิมึงล่ากรุ๊ปใหญ่มันเลย
เนี่ยมันเอาเนี่ยมาเอาเลยตึกแดงเนี่ยตึกแดงอ่ะตึกแดงเนี่ย
กลุ่มใหญ่มานาตึกแดงอ่ะ
เนี่ยพี่เนี่ยพี่มันรวมมีตัวหนึ่งมืออยู่เนี่ย
รวมเลยรวม
แดงตรงไหนพี่ตีแจ้งหน่อยพี่
สารแดง
ดูให้ดูให้สารแดงสารแดงสารแดง
พวกเราไปดิไปดิไปดิมามามา
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ตลอดนะพี่
บอกกูนะบอกกูนะเดี๋ยวกูจะไปเปิดฮาคีให้
อยู่ตึกลุงอยู่ตึก
ไปกันไปก่อน
ขึ้นบนตึกลุงแล้ว
พี่ต้น
ตึกลุงใช่ไหมกำลัง
พี่ตีพี่ตีตรงสี่แยกสี่แยกหลัง24ตึก24
ตึก24เหรอ
24
พี่ฟังผมพี่ฟังผมพี่ฟังผมก่อน
พี่ตีพวกมันมาเยอะนะพี่
ตึกลุงพี่
ตึกลุงตึกลุงเต็มเลยติดเลย
เออตัวย่อยตัวแยก
มาไล่ผมอยู่มาไล่ผมอยู่
ไม่กลุ่มใหญ่มันอยู่บนดาดฟ้าตึกลุงมันลิงกันอยู่มัน
ไปไปดิไปดิเอาดิขึ้นไม่เอามันดิ
ดาดฟ้าผมเนียนผมเนียนจ้าผมเนียนจ้าผมอยู่พวกมันเนี่ยคุกผมเวลาคุกมันอยู่บนดาดฟ้าตึก
ไอ้อุ้มอยู่
ธนาคารที่สวนมาเนี่ยพี่ประมาณนะ
นี่ใครอุ้มอยู่พี่ตอนนี้
กูใครมาอุ้มแทนกูได้ป่ะคนหนึงอยู่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน JK อ่ะ
ลุงลุงหรือผมเองนะลุง
มากูจะได้ไปคุมไฟ
เฮ้ยพี่ชาลิไม่ได้มีของเทียร์สูงอ่ะพี่
เออเอาคนอื่นมาดิเอาคนอื่นมาดิใครก็ได้
ผมไหมพี่ผม
เออมาเตยมา
ผมมีเวลาคุกลุงผมมีเวลาคุก
ผมอยู่
ไม่แต่ว่ามึงควรมาเล่นมึงมีพวกสนุกสนับอะเล่นสนับอะ
มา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 ขาว
ปั๊ม JK
ขาวมาเฮ้ยมาหมดเลยสี่แยกสี่แยก24 24สี่แยก24
มัน
รีบไปรีบไปรีบไปเตยรีบไป
ไปเลยพี่เต๋ไปเลยไปเลย
ตรงไหนลมไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ตึก24ครับลุง
24ครับลุง
เออแล้ว
24
เยอะมากเยอะมาก
กบรถกบสี่เอากบสี่เดี๋ยวกบสี่รถสี่
เอาเลยเอาเลยแล้วห่อเลยมึงซื้อห่ออะไรมายัง
ตึก24หลังตึก24ไฟอยู่
เพื่อนโดน
ลุง
24หลังตึก24หลังตึก24ตำรวจด้วยนะตำรวจแล้ว
สีแดง
ไม่แอตตันแดงกูแอตตันแดงกู
นะหลังตึก24หลังตึก24มีตำรวจมาแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันนี้รถประมูลเปิดประทุนมันตามอยู่นะไอ้ปั๊มดีจีอ่ะ
ตำรวจอยู่แถวขับในเมืองนะครับพี่
รถประมูลเปิดประทุน
อยู่ในวงแดงเยอะนะมันอยู่ในวงแดงเยอะมากนะพี่
เพื่อนอยู่กับผมเขาโคเคนเยอะนะ
วงแดงเยอะนะอยู่ในวงแดงเยอะ
อ๋อพี่กี่ทีพี่มาดีเคสใหม่เหรอ
รอช้อนมาหน่อยพี่รอช้อนมาหน่อยรอช้อนมาหน่อยในวงแดงอ่ะ
เล่นไฟใหญ่ไปเลย
ช้อนมาหน่อยรอช้อนมาหน่อยเล่นไม่ได้พี่ตำรวจอยู่ในวงแดงอ่ะรอช้อน
มันต้องลงซ่อมนะ
รวมไหนอะรวมไหนรวมไหนรวมไหน
ยังอยู่นะยังอยู่นะ
ไอ้นี่พี่อยู่ตรงสี่แยกตึก24รอช้อนมันอยู่พี่มีตัวหลุดอยู่
เอารถผม
พี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอยู่
ออกแล้วนะออก
สี่ มันตกรถมาเอามาหน่อยมันเอามาหน่อย
เอาไปเลยเราเยอะเราเยอะเราเยอะไล่บัมอยู่ไล่บัมอยู่ไล่บัมเฟอร์อยู่ไล่บัมเฟอร์แดงอยู่
มาเยอะ
ตำรวจมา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 
ผมก็มา
ตำรวจมาตำรวจมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
24เป็นไงมั่ง
ตรงไหนนะตรงไหนบอกลุงหน่อย
24ครับ4
โอเค
ไม่เป็นไรแล้วพี่ตำรวจมาตำรวจมาไม่มีอะไรละ
ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
แค่ผม
ไม่ใช่พี่สี่แยกตึก24หน่อยสี่แยกตึก24หน่อยเล่นได้เล่นได้
ไปสี่แยกเดิมสี่แยกเดิม
นอกเมืองแดง
สี่แยกเดิม
นอกเมืองแดงเร็วเร็วเร็วมี2ตัว3ตัว3ตัวตีอยู่ตีอยู่
ตกรถตกรถผู้หญิงตกรถ
ยิงแล้วคุณบอลมีอะไรหรือเปล่า
ตีไปตีไปแล้วรีบห่อตีแล้วรีบห่อตีแล้วรีบห่อห่อเลยถ้าตายแล้วห่อถ้าตายแล้วห่อ
คุณโดนยิงนะคุณโดนยิงนะ
โดนกดกูโดนกดกูโดนกด
เขาว่าเขาเอาแล้วเขาเอาแล้ว
บอลโดนกดช่วยบอลด้วยบอลโดนกด
มาเลยมาเลย
เอาดิบัดลง
เล่นไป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 
ฟรีครับพี่บอลพี่บอลฟรีมากครับ
ไปเล่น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 ไป เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นเลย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  บอบอกเพื่อนด้วย
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะพี่พิงออกเลยพี่พิงพี่พิงแล้วมันจะแยก
พิงมันตามไปจานพิง
เล่นไปเล่นไป
โดนยิงโดนยิงบอกเพื่อนเราเข้ามาบอกเลย ทุบนี้อย่าบ่งไม้อย่าบ่งไม้อย่าบ่งไม้ไปดิก่อน
มาดีตื่นมาดี
ดีเพื่อนกันหน่อยดีเยอะเยอะหน่อยเยอะเยอะไหวไหวชิวๆไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องไม่ใช่อาคีเราไม่ใช่อาคีเราเล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่ใช่อาคีเราไม่ใช่อาคีเราเล่นไป
เล่นไปเล่นไป
ยังไงเล่นไปเลยไม่ใช่อาคีเรา
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วคมหน่อยคมหน่อย
ชุบลุงแล้วใช่ไหม
ชุบแล้วชุบแล้ว
เดี๋ยวบอกไม่ต้องห่อ
ตายเยอะ ไม่ตายไม่ตาย
ไหวไหวพี่ไหวไหวไหว
พวกท่านกำลังตายเยอะเลยลือ
คุณบอลเล่นพอหน่อยครับคุณบอล
โยกเล่นไป
ไทยไทยชุบหน่อยไม่ติดไม่ติดไทย
โอเคดู
ชุบหน่อยชุบลุงหน่อยลุงนอนนานแล้วลุงนอนนานแล้ว
ปล่อยผมเองพี่ชาย
ไงก็ติด
ไม่กินแล้วชุบลุงมาลุงหน่อยลุงนอนนานแล้ว
ไป
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วไงก็ติด ยิงหน่อยมีปืนยิงหน่อย
หมดนะหมดนะใครมึงว่า
มีปืนยิงหน่อย
ไปได้หมดไปได้หมด
ลุกครับลุงลุกครับ
เฮ้ยไม่ต้องห่อนะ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 ไม่ต้องห่อไม่อย่าห่อนะอย่าห่อนะอย่าห่ออย่าห่อเพื่อนตายอย่าห่ออย่าห่อนะเว้ย
สวยสวย
เพื่อนเพื่อน
ตายไหมอันนี้ตายไหมพี่
ชุบแล้วชุบแล้ว
ฮัลโหลผมมาช่วยแล้ว
เอาแข็งให้ไหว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  แข็งไหวพี่แข็งไหวแข็งไหวแข็งไหว
แข็งไหมล่ะไอสัตว์แข็งไหมเอ้ยโทษที
มันแล้วเพื่อนตาย เจอนะเดี๋ยวลุงเล่นนะลุงเล่นนะผมเจอเจอนะคุณเจอนะเจอนะเอาเมื่อกี้ภาพดำเหรอมันก็
กูชูพี่ไอ้สัตว์อีดับเบิลเฮดไอ้เหี้ยก่อนแดงๆก่อนดำๆแฟนกูแฟนกูแฟนกู
พวกคุณครับพวกคุณทำอะไรครับพวกคุณพวกคุณทำอะไรครับเนี่ยพวกคุณทำอะไรครับพวกคุณทำอะไรครับเนี่ยพวกคุณในประเทศ
พี่เนิร์ดใช่
พี่ไม่ได้มันแคบจัดเลยพี่มาตี
พวกคุณทำอะไรครับ
โอเคโอเค
ทำอะไรครับเนี่ย
กูทำไมเนี่ยมาติน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ลุงนี้ชุบลุงนี้ชุบลุงนี้ชุบลุง
พวกคุณทำอะไรครับ
มาเตไปชุบลุง
ได้ได้ครับพี่
พวกคุณในประเทศทำอะไรครับเนี่ยพวกคุณอยู่ไหนพวกคุณครับ
ลุงแล้วลุงแล้ว
พวกคุณ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
พวกพี่ในประเทศเขาตายหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
หมดแล้วพี่
เอ้า พวกพี่ในประเทศเขาตายหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ชุบลุงแล้ว
เกิดเกิดนะเกิดนะ
พวกคุณไปไหนครับหมดครับเนี่ยพวกคุณ
เกิดนะ เธอเกิดนะ
นะเขาเกิดนะ
เมาเมาเมา
ถีบไปแล้ว
เขาตายเขาตายเพื่อน
สายตามึงเอียงกันนะเปล่าวะ
เก็บวุฒิครับเก็บวุฒิครับอยู่นะครับ
ลงครับพี่รอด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 ครับพี่ตำรวจครับพี่ตำรวจครับผมโดนคนแก่กระทืบครับ
เก็บวุฒิครับ
สวย
โอเคครับโอเคพวกคุณตายหมดเลยนะครับเนี่ยพวกคุณมีที่ชุบไหมครับเนี่ย
เกือบโดนคนแก่กระทืบแล้ว
พวกคุณมีที่ชุบไหมครับเนี่ย
จีซีอยู่วะสัตว์
อายุสูงกระทืบแล้ว
เฮ้ยวันดีวันดีวันดีสัตว์วันดีวันดีเหี้ยวันดี วันดี
คุณไม่ได้หอบ
ครับบอกไว้เถอะครับ
ได้สมัย
ก่อนเลย
เหี้ย
พวกคุณในประเทศเลยครับ
ยังไงตอนเนี้ยเพื่อนเราเป็นไงบ้างตรงนั้นอ่ะ
ตอนเราลงแล้วพี่
เฮ้ยกูถามมึงแล้วนะเว้ยว่าใครเป็นคนกดฮาคิไอ้เหี้ยมันขึ้น2/3อ่ะ
ว่าผมโดนอะไรก็ไม่รู้ขอรับ
ว่าไงว่าไง
ไอ้เหี้ยใครเปิดฮาคิวะกูอยากรู้อ่ะ
เฮียพี่ตรงนู้นอ่ะ
ไอ้ไฟแรกอ่ะ
ใครถือฮาคีอ่ะต้องถามอ่ะใครถือฮาคีอ่ะแก๊งเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมรู้แค่ว่าเขาอยู่บนรถ
แต่มันขึ้น2/3อ่ะ
อาจจะเป็นต้องเดี๋ยวผมไปถามทีซีให้ครับเดี๋ยวผมไปถามทีซีให้ถ้าขึ้น2/3
พี่ตีอยู่ไหนพี่ตี
ลูกแล้วใช่ไหมแต่เราไม่ได้อุ้มไม่เป็นไรครับลุง
ไปหาอุ้มต่อไปรีของไปรีถุงส่งถุงศพไปที่เลเบลแล้วก็ขอคนตามมันสัก3 คน
ไปกันเลเวลล่าง
เลเวลล่างนะพี่ตูนอยู่กับ
คอมมาเลเวลล่าง
คุณมาเลเวลล่างนะ
ไอตีมึงวิ่งเข้ามาโดนไม้กูทำไม
ว่าแล้วคนที่กระทำเรา
ขึ้นมาเลเวลล่างคนหนึ่งนะพี่แต่มันเห็นไปเลเวลล่างคนหนึ่งนะ
เลเวลล่างนะพี่จะล่อไปเลยมาดิ
หนีพี่มันหนี
แล้วกูลงล่อนะทางนั้น
มันหนีมันหนีมันหนี
ไม่มันไปอีกนะมันไปอีก
เล่นได้เล่นได้เล่นเลยเล่นเลยเล่นได้เล่นได้เรากำลังไปเรากำลังไปเล่นได้เล่นเลย
ก่อนเราถึงก่อนเราได้
รอเพื่อนอ่ะยีรอเพื่อนนะใคร
เราถึงก่อนมันกว่ามันจะชุบกว่ามันจะอะไรกันอีก
เสร็จแล้วขึ้นรถเลยนะพี่เอาฟังเพื่อนในวอลนะพี่
แล้วเพื่อนเราเกมป้าศพกูอ่ะ
ยังครับยังครับ
สวยเต๋ยจัดไป
ใครรถว่างหิ้ว